สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูเมย์ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนกันในหน่วยวันเด็กค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูเมย์ก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยวันเด็กกับคุณครูการ์ตูนกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูการ์ตูนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้คุณครูการ์ตูนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วย วันเด็กแห่งชาตินั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลย เด็กๆรู้หรือไม่คะว่าวันเด็กมีประวัติความเป็นมาอย่างไร ใช่แล้วค่ะ วันเด็กแห่งชาติจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อวันจันทร์แรกของเดือนตุลาคม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ตามคำเชิญชวนของนาย วี เอ็ม กุลกานี ผู้แทนองค์การสหพันธ์เพื่อสวัสดิภาพเด็กระหว่างประเทศแห่งสหประชาชาติ ทำให้วันดังกล่าวเป็นวัน World Children Day เพื่อให้ประชาชนเห็นความสำคัญและความต้องการของเด็ก และเพื่อกระตุ้นให้เด็กตระหนักถึงบทบาทอันสำคัญของตนในประเทศ โดยปลูกฝังให้เด็กมีส่วนร่วมในสังคม เตรียมพร้อมให้ตนเองเป็นกำลังของชาติ ทำให้ทั่วโลกเริ่มจัดงานวันเด็กอย่างเป็นทางการ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานั่นเองค่ะเด็กๆ และในประเทศไทยของเราก็ได้มีการจัดงานวันเด็ก โดยรัฐบาลได้จัดให้มีคณะกรรมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติขึ้นมา ซึ่งคณะกรรมการทำหน้าที่ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐบาล รัฐวิสาหกิจ และเอกชน โดยกำหนดให้มีการฉลองวันเด็กแห่งชาติทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคงาน วันเด็กแห่งชาติเคยจัดขึ้นทุกปีในวันจันทร์แรกของเดือนตุลาคม ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ไม่สามารถจัดงานวันเด็กได้ทัน จึงได้เริ่มจัดอีกครั้งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด โดยเปลี่ยนเป็นวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม เนื่องจากเห็นว่าเป็นช่วงหมดฤดูฝนและเป็นวันหยุดราชการ ดังนั้นวันเด็กแห่งชาติจึงจัดตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมนั่นเองค่ะเด็กๆ จุดประสงค์การจัดงานวันเด็ก เพื่อให้เด็กทั่วประเทศทั้งในระบบโรงเรียนและนอกระบบโรงเรียนได้รู้ถึงความสำคัญของตนเกี่ยวกับสิทธิ หน้าที่ ความรับผิดชอบ ระเบียบวินัยที่มีต่อตนเองและสังคม มีความยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนั่นเองค่ะเด็กๆ และคำขวัญวันเด็ก เป็นคำขวัญที่นายกรัฐมนตรีมอบให้เด็กไทย เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติของทุกปี โดยคำขวัญวันเด็กมีขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ในสมัยที่จอมพลแปลกพิบูลสงคราม ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ได้มอบคำขวัญวันเด็กให้ จึงได้ถือเป็นธรรมเนียมสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งในปีนี้ คำขวัญวันเด็กปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ให้คำขวัญไว้ว่า รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคมนั่นเองค่ะเด็กๆ ในวันเด็กยังมีกิจกรรมที่ถูกจัดขึ้น ซึ่งกิจกรรมวันเด็กที่ถูกจัดขึ้นนั้น จะมีความแตกต่างกันไปตามสถานที่และรูปแบบของแต่ละชุมชน รวมถึงสถานที่สำคัญต่างๆ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง ในวันเด็กแห่งชาติ ทำเนียบรัฐบาลจะเปิดให้เด็กๆสามารถเข้าไปเยี่ยมชมห้องทำงานของนายกรัฐมนตรี ณ ตึกไทยคู่ฟ้า รวมถึงมีโอกาสได้นั่งบนเก้าอี้ทำงานจริงของนายกรัฐมนตรีอีกด้วยนะคะ หรืออย่างฐานทัพอากาศ ก็จะมีการจัดแสดงเครื่องบินที่ใช้ในการปฏิบัติการจริง และให้เด็กๆไปร่วมถ่ายรูปกับเครื่องบินได้ด้วยนะคะ แต่กิจกรรมวันเด็กที่เราเห็นได้อยู่ทั่วไปเลย คือ การแจกของรางวัล แจกขนม แจกไอศกรีมให้กับเด็กๆ และยังมีการประกวด และการแสดงต่างๆด้วยนะคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า หน้าที่ของเด็กๆมีอะไรบ้าง วันนี้คุณครูการ์ตูนมีเพลงหน้าที่เด็กมาให้เด็กๆได้ร้องตามกันด้วยนะคะ งั้นเราไปร้องเพลงหน้าที่เด็กกันเลย เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมั่น สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่ค้าน แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาล น้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับหน่วยวันเด็กแห่งชาติ ทั้งสนุกและได้ความรู้มากๆเลยนะคะ วันนี้คุณครูการ์ตูนขอตัวไปเตรียมขนมแจกเด็กๆก่อนนะคะ